สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้พูดถึงเรื่อง NFT ผมก็เลยเอาเรื่องข่าวของ NFT มาเล่าให้ฟังนะครับว่าจริงๆแล้วมันมีเรื่องของไอ้ NFT เนี่ยที่เขาเอาไปใช้ในเรื่องของการกีฬานะครับมันมีเหตุผลเหมือนกันว่าทำไมเขานักกีฬาระดับโลกเนี่ยเขาเริ่มหันมาสนใจแล้วว่าจะเอา
อืม
NFT เนี่ยมาใช้ในเชิงของธุรกิจนะครับถ้าเรากลับไปดูปริมาณการซื้อขาย NFT ในปีที่แล้วในปี 2021 เนี่ยมันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นมาถึง 40,000 ล้านดอลลาร์เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าคนที่มีชื่อเสียงเนี่ยเขาเริ่มที่จะสนใจแล้วล่ะว่าจะเอา NFT มาเป็นเครื่องมือนะครับ คุณฟิลิปกัมวีนะครับนักวิเคราะห์จาก Block Asset นะครับเขามองว่า NFT เนี่ยจะเป็นหนึ่งในกลวิธีในการที่เขาจะมีส่วนร่วมกับแฟนคลับได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เขามีชื่อเสียงอย่างเนย์มาร์อย่างเงี้ยเขาก็เริ่มที่จะเอามาใช้เป็นลักษณะของการที่ให้แฟนคลับเนี่ยมีส่วนในการที่จะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของพูดถึง
อืม
Ecosystem แล้วกันของการเป็นแฟนคลับนะคนกลุ่มนี้ก็จะต้องมีเงินพอสมควรแล้วก็จะกลายเป็นซูเปอร์แฟนคลับนะครับ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาสามารถคัดกรองชุมชนที่มีคุณภาพกับการที่จะมาเป็นแฟนคลับโดยการที่ให้เขาเนี่ยสามารถถือโทเค็นที่เป็นลักษณะของ NFT แล้วก็คนถือเนี่ยก็จะได้ประโยชน์อะไรบางอย่างในการที่จะอาจจะจับมือกับ คนที่เป็นดาราอย่างเนย์มาร์อย่างเงี้ยที่เป็นนักฟุตบอลเนี่ยเขาก็เริ่มที่สนใจที่จะเอามาทำในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ อันนี้เป็นข่าวที่หนึ่งที่เมื่อกี้เห็นพูดกันถึงเรื่องของ
อืมครับ
ตู้ขาย NFT อา
ตู้ขาย NFT นะครับ
คุณบิดครับ NFT พวกนี้ราคามันจะหรือว่ามีมูลค่ามันจะสูงขึ้นหรือว่าเป็นยังไงบ้างไหมครับในอดีตหรือว่าเรามีตัวอย่างให้ดูไหมครับว่ามันเก็บเอาไว้แล้วมันมีมูลค่าเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ
จริงๆผมจะบอกว่ามันไม่ใช่ว่าทุกอันมันจะขึ้นหมดนะคือมันคล้ายๆพระเครื่องอะคือเราซื้อถูกองค์
อือฮึ
<laughs> ก็ราคาก็สูงใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะบอกไม่ได้ว่าทุกอันเนี่ยจะราคาขึ้นหมดเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับความนิยมมันขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลแต่ว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องทางจิตใจมากกว่าที่มันจะมีสูตรเฉพาะหรือตายตัวที่จะมาบอกว่าอันไหนจะทำจะมีราคาอันไหนจะไม่มีราคาอันนี้ผมอาจจะบอกไม่ได้นะแต่มันจะมีเคสอันนึงที่ขายแบบราคาแพงมากๆเลยเป็นปัจจุบันก็ยังไม่มีใครล้มสถิติได้ที่ขายกันประมาณสัก 2,000 ล้านบาทเลยนะครับเป็นภาพเอาภาพ กี่พันวันกี่หมื่นวันผมจำไม่ได้แล้วเอามา
Beeple เนาะ
ของ Beeple ที่เอามาแปะๆๆๆรวมกันแล้วก็มีภาพของ CryptoPunk ที่แบบขายกันหลักร้อยล้านร้อยล้านเหรียญอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นภาพของกลุ่มที่เขาตั้ง ทำเป็นอยู่เบื้องหลังไอ้ตัว Bitcoin เนี่ยแหละที่ทำตัว Bitcoin ขึ้นมานะก็เป็นเรื่องของความชอบส่วนบุคคลแล้วกันผมไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าไป อินกับมันซะจนแบบไม่มีสติไม่มีเหตุผลในการซื้อ เวลาที่เขาติดดอยตัวเหรียญเนี่ยเขาบอกว่าติดดอยใช่ไหมแต่ถ้าเป็น NFT เนี่ยเขาเปรียบเสมือนติดเกาะเลยนะก็คือถ้าติดดอยเนี่ยก็คือ
นั่น ยังมีน้ำมีไฟว่างั้น
มัน อยู่กันเป็นกลุ่มอะมีไฟสูง
เออ เออ
อ๋อมีเพื่อนมีเพื่อนมีเพื่อนหนาว
มีเพื่อนแต่ติดดอยนี่คือติดคนเดียวเลยเอ๊ยติดเกาะนี่ติดคนเดียวเลยนะ
เออ
<chuckles>
เออ
นี่คุณเกาะก็เกาะใหญ่นะไม่ได้เกาะขายหัวเราะ
แล้ว
<laughs>
<laughs>
มันก็ต้องมีคนมารับอะคือมันต้องมีเรือมารับเราถึงจะออกจากเกาะได้อันเนี้ยต้องระมัดระวังเรื่อง
เออ
NFT นิดหนึ่ง
มันต้องมีเนื้อคู่เยอะต้องมีเนื้อคู่
อืม
อา
ครับโอเค
ครับไปข่าวต่อไปเลย
ข่าวที่ 2นะครับข่าวที่2เนี่ยเป็นเรื่องของตัวIntel ครับเปิดตัวMiner ที่ชื่อว่า Bonanza ไม่เกี่ยวกับเขาใหญ่นะเป็นชื่อ
อืม
นั่น
อืม
เครื่องของIntel คือเราพูดถึงเครื่องขุดที่แบบขุดบิตคอยน์ขุดบิตคอยน์เนี่ยIntel ก็เข้ามาในอุตสาหกรรมนี้เหมือนกันแล้วก็เปิดตัวเครื่องขุดของตัวเองชื่อว่า Bonanza นะครับคือในโลกของคริปโตเนี่ยมันจะมีการขุดเพื่อที่ให้ได้เหรียญมาที่เราเรียกว่า proof of work นะครับ อันเนี้ย ในยุคนึงเนี่ยมันเคยใช้ CPU ในเครื่องคอมเนี่ยขุดได้แต่หลังจากที่มันมีเขาเรียก hash rate หรือว่าแรงขุดเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็เลยต้องทำเครื่องขุดโดยเฉพาะเขาเรียกว่าเครื่อง ASIC นะครับเป็นฮาร์ดแวร์นะย่อมาจาก Application Specific Integration Circuit เครื่องขุดพวกนี้จะมีศักยภาพในการที่จะแก้สมการค่อนข้างสูงนะครับ Intel เขาก็จ้ำเข้ามาในอุตสาหกรรมนี้นะแล้วก็ไปเปิดตัวในงานInternational Solid State Circuit Conference ปีนี้ปี 2022 เนี่ยบอกว่าตัวเองเนี่ยสร้างเครื่องขุดที่กินไฟ 3,600 วัตต์นะครับแล้วก็ให้พลัง
อืม
การขุดอยู่ที่ 40 เทราแฮชนะครับซึ่งจริงๆเนี่ย 40 เทราแฮชเนี่ยถือว่าศักยภาพเนี่ยน้อยกว่าเจ้าตลาดที่อยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะ อยู่ที่ 95 ถึง 110 เทราแฮช
ใครเป็นเจ้าตลาดครับ
อันนี้เป็นของ
NVIDIA หรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับ Bitmain ครับ Bitmain ชื่อว่า
ไม่ใช่
Bitmain นะครับเขาผลิตเครื่อง Antminer S19 อันนี้เราพูดถึงเครื่องขุด Bitcoin เพราะฉะนั้นของ NVIDIA มันจะเป็นเครื่องขุดเหรียญอื่นไม่ใช่เหรียญ
ครับ
Bitcoin เพราะฉะนั้น
โอ้
ถ้าเทียบกัน head to head เนี่ยต้องไปเทียบกับ Antminer รุ่น S19 นะครับ ตัว BMZ1 ของตัว
อืม
Intel เนี่ยถึงแม้ว่าเขามาเคลมว่าถึงแม้ว่ากำลังขุดเขาน้อยกว่าครึ่งนึงเนี่ยแต่ว่าเขาประหยัดไฟกว่านะครับแล้วเขาก็ผลิตเครื่องนี้ให้กับแจ็คดอร์ซี่นะครับคนที่เป็น
อืม
Co-CEO Twitter เก่าซึ่งลาออกจาก Twitter มาดูแลตัว Block นะเมื่อก่อนชื่อบริษัท Square ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นบริษัท
อืม
Block แล้วก็ตั้งใจทำ
ขุดอย่างเดียว
นวัตกรรมเกี่ยวกับบิตคอยน์โดยเฉพาะครับคือ
อา
เดี๋ยววันหลังมีโอกาสจะมาเล่าเรื่องของ Jack Dorsey ให้ฟังอีกทีหนึ่ง
อา หน้าตาแบบนี้นะเศรษฐีเดี๋ยวนี้
อืม เออ <laughs>
<chuckles> อันนี้ไม่ใช่ Jack Dorsey นะครับอันนี้คือ โดควอนนะครับโดควอนเนี่ยเป็นเจ้าของTerra
เออ
Chain นะครับซึ่งใน Terra Chain เนี่ยเขาทำแพลตฟอร์มอันหนึ่งชื่อ Mirror Protocol นะครับไอ้ Mirror Protocol เนี่ยประเด็นมันคืออย่างงี้ครับ ไอ้ Mirror Protocol เนี่ยอนุญาตให้คนทั่วๆไปเนี่ยเข้ามาสร้าง เขาเรียก Synthetic Asset ก็คือเป็น asset สังเคราะห์เป็นสินทรัพย์สังเคราะห์ขึ้นมาคุณจะสร้างสินทรัพย์สังเคราะห์อะไรก็ได้บนโลกแล้วเขาอนุญาตให้ทำสินทรัพย์สังเคราะห์ที่เป็นหุ้นของอเมริกา
อืม อืม
เท่านั้นแหละ
อ้าว
อืม
เกิดเรื่องเลยครับคือ SEC ของสหรัฐเนี่ย
เออ
ออก หมายเรียกครับคือจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้ เขาเนี่ยถูกหมายเรียกตั้งแต่ปี 2021 นะครับให้มาให้ปากคำแต่ว่าเขาก็ไม่ไปนะครับก็เลยศาลเนี่ยอนุมัติให้ออกหมายเรียก
อืม
ให้เขาเนี่ยมาอีกหนึ่งครั้งนะครับคือเขาปฏิเสธโดควอนเนี่ยเขาไป หาศาลปกครองครับแล้วก็ฟ้องกลับว่าเนี่ยมันคือการละเมิดสิทธิของเขาเขามีสิทธิ์ที่จะทำในลักษณะแบบนี้อันนี้ก็เกิดการงัดกันแล้วในเชิงของทางกฎหมายแต่วันก่อนที่ผมเล่าให้ฟังเรื่องของตัว
อา
NFT ที่ SEC เริ่มเข้ามาดูแล้วใช่ไหมว่ามันเข้าข่ายเป็นหลักทรัพย์หรือเปล่าเนี่ยเราจะเริ่มเห็น
ครับ
การงัดคานกันทางกฎหมาย
มันเป็นโลกคู่ขนานแหละเอาเงี้ยแต่ว่ามันอยู่ในนั่นเองแต่ว่า SEC นี่ก็คือกลตนะครับกรรมการกำกับและดูแลตลาดหลักทรัพย์ แต่ว่าของอเมริกา
เออต้องบอกว่าของอเมริกาผมเลยใช้
ของอเมริกา
คำว่า SEC เพราะเดี๋ยวใช้กลตแล้วจะเข้าใจว่าคือกลตของไทย
เดี๋ยวไปพาดพิงนะ
อืมอืม
<laughs>
<chuckles> ใช่ใช่
คล้ายๆคล้ายๆทำงานใกล้ๆกันอา
ครับครับครับ
ครับ
โอเค
อา
ข่าวถัดมาคือผมอยากให้ทุกคนที่
ค่ะ
ยังทำงานอยู่หรือคนที่ยังเรียนอยู่เนี่ยได้เห็นภาพว่าจริงๆแล้วในยุคปัจจุบันเนี่ยวิธีการจ้างงานหรือ recruit คนเนี่ยมันเปลี่ยนวิธีคิดไปแล้วนะครับ
อืม
Crypto VC เนี่ย VC ย่อมาจาก Venture Capital ส่วนใหญ่ Venture Capital เนี่ยเขาจะลงทุนในสตาร์ทอัพคือเขาจะมีเงินแล้วเขาก็จะไป scout หาว่าจะลงทุนในสตาร์ทอัพอะไรนะครับแล้วก็วิธีการคิดการลงทุนสตาร์ทอัพเนี่ยจะแตกต่างกับวิธีการลงทุนในบริษัทที่ mature แล้วหรือบริษัทที่มั่นคงแล้วเนาะ ทีนี้เนี่ยเขาเนี่ยจ้างนักเรียน high school เป็น Research Engineer ครับโดยที่ไม่ได้สนใจวุฒิการศึกษาอะไรเลยจริงๆแล้วเนี่ยในกลุ่มของอุตสาหกรรมคริปโตเนี่ยเขาสามารถ
อื ม
recruit คนกันได้โดยที่เป็นลักษณะของ Anonymous คือไม่ต้องรู้
อือฮึ
ว่าใครเป็นลูกจ้างแล้วเขาก็ใช้
อืม
ความไม่ต้องเชื่อใจกันในการที่จะจ้างกัน มันก็แปลกนะเป็นอีกยุคนึงที่ผมไม่ต้องเชื่อใจคุณขอให้คุณทำงานให้เราได้พอจ่ายเงินก็จ่ายกันเป็นลักษณะของคริปโตนะทีนี้เนี่ย
อืม อืม
ทำไมเขาถึงรู้ว่า คนนี้เป็นเด็ก high school ฮะเพราะว่าทั้งๆที่เขาเนี่ย ไม่ได้เปิดเผยตัวนะเขาเรียกว่า anonymous นะครับคือเขาใช้นามแฝงชื่อ
อืมๆ
Transmission ครับ เขาเป็นนักพัฒนาบล็อกเชนที่ไม่ได้เปิดเผยตัวตนนะแล้วก็เนี่ยเวลาคุยกันก็คุยกันได้นามแฝง
อืม
Transmission เนี่ยเขาโพสต์ลง Twitter ว่าเขาเนี่ยได้ทำงานกับ
อืม
Paradigm นะกับที่เป็น Venture Capital เจ้าใหญ่นะครับแล้วก็ในบล็อกของตัวเองเนี่ย
อ๋อ
เขาช่วยพัฒนาบล็อกเชนในส่วนของระบบนิเวศของคริปโตเคอเรนซีที่เราเรียกว่าคำว่า Open Source ส่วนใหญ่บนบล็อกเชนเนี่ยเขาเป็น Open Source อยู่แล้ว แล้วก็เขาร่วมพัฒนาเครื่องมือและภาษาที่ช่วยพัฒนา Web3 นะครับอันนี้แหละถึงพอเวลาเขา contribute หรือทำอะไรให้กับชุมชนเนี่ยกลุ่มคนที่เป็น Venture Cap เขาเห็นเขาก็เลยมาจ้างเนี่ยแหละ
อื
แล้วก็
ม
เขาเนี่ยไปเปิดเผยประวัติเว็บไซต์ของประวัติของตัวเองบน Paradigm เว็บไซต์แหละว่าเขาใช้เวลาว่าง ของการเรียนใน high school เนี่ยมาทำกิจกรรมพวกนี้เนี่ยมันเป็นจริงๆแล้วเนี่ยคือสมัยเนี้ยเขาไม่ได้ต้องการวุฒิการศึกษาแล้ว แต่เขาสมัยใหม่เขาเรียกว่าเหมือนเป็น
อืม
Life Portfolio อ่ะก็คือระหว่างที่คุณใช้ชีวิตในการเรียน การศึกษาเนี่ยคุณทำอะไรหรือ contribute อะไร อันนี้แหละมันเป็น
อืม
portfolio ชั้นดีที่จะเอามาสมัครในยุคของ การทำงานในยุคปัจจุบันเนาะ
ครับ
ข่าวถัดมาบริษัท Tencent ครับ ที่เป็นบริษัทยักษ์เทคยักษ์ใหญ่ของจีนเนี่ยจดสิทธิบัตรการจัดคอนเสิร์ตในโลกของ Metaverse อันนี้เริ่มน่าสนใจนะไม่ใช่
อ้าว
Facebook นะที่เข้ามาใน Metaverse ฟากจีนเนี่ย
เออ
เขาก็ไม่น้อยหน้านะแล้วจดสิทธิบัตรด้วยนะครับ
อืม
จริงเนี่ย ทางจีนเนี่ยเขาค่อนข้างกังวลนะเรื่องของไอ้โลกคริปโตเรื่อง Metaverse เนี่ยเพราะว่าจีนเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันมีเรื่องของการฟอกเงินกันขนาดใหญ่เลยนะครับแล้วก็
อืม
ถึงแม้ว่าจะมีข่าวไอ้จีนเนี่ยเขาจะมีเครื่องตรวจการฟอกเงินเลยนะแต่ว่าข่าวการจดสิทธิบัตรบน
อืม
Metaverse เนี่ยของที่จีนเนี่ย ก็สวนทางกับเรื่องที่จีนกังวลนะจดสิทธิบัตรกัน 16,000 สิทธิบัตร บนโลก
อืม
เอ๊ะมันจดได้เหรอเพราะว่าคอนเสิร์ตมันเป็นเรื่องของแต่ว่าอยู่ใน
<laughs> จดทะเบียน
Metaverse อะนะโอเคแต่ว่า
อ๋อเขาหมายถึงว่าสิทธิบัตรที่เกี่ยวข้องกับ Metaverse ครับ
อ๋อที่เกี่ยวข้องใช่ไหมเออ
แต่ว่าไอ้เรื่องของ
อืม
Tencent เนี่ยเขาจดที่เกี่ยวข้องกับ Metaverse เป็นลักษณะของคอนเสิร์ตนะครับคืออย่างงี้ ตัวเมื่อปี 2021 ที่ผ่านมาเนี่ย Tencent เนี่ยเขาจัดงานที่ชื่อTME Land นะครับย่อมาจาก Tencent TME มันย่อมาจาก Tencent Music Entertainment นะครับ คือเขาสร้าง land ของโลกของ Entertainment ที่เป็น Music Entertainment แหละ คือเขาก็เห็นว่ามันมีช่องทางที่สามารถที่จะควบคุมหรือกำกับดูแลเรื่อง license ของเขาได้ โดยเฉพาะเรื่องเพลง
อืม
เขาก็เลยเอา NFT เนี่ยมาแทนเหมือนสิทธิบัตรของตัวเพลงแหละ
แม่
แล้วก็เขาก็ประกาศว่ามีคนเข้าร่วมแบบ 1.1 ล้านคนคือจีนมันใหญ่มาก เวลาเขาทำเรื่องของอีเวนต์อะไรเงี้ยโหคนก็เข้าร่วมเยอะมาก
อืม
เขาก็เลยเหมือนกับเป็นการยืนยันพลังในการที่จะจัดกิจกรรมบนโลกเสมือนนะครับ
เฮ้ยผมว่าผมไปชวนป๋าเต็ดมาทำอันนี้ดีกว่าแล้วก็จัดเนี่ยนะมันใหญ่มากเลยนะ
แล้วก็ <chuckles> เออไปทำแบบ ไอ้โอ <unintelligible> เขาใหญ่
เออเดี๋ยวก่อนคุณบิดครับ Tencent นี่คือเจ้าของอะไรครับเผื่อ
จริงๆเขาทำหลายเรื่องมากแต่ว่า
เขาทำอะไรบ้างเออ
คือผมจำไม่ได้นะ อันนี้ถ้าเกิดทางผู้ดำเนินรายการมี
เป็นเกมนะแล้วก็เป็น กลุ่มเนี้ยกลุ่ม Tencent รู้สึกว่าเราก็ใช้เขาเยอะรู้สึกจะเป็นไอ้นี่
เขามี payment ด้วยนะ
Shopee ด้วยหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะ
Tencent เป็นเจ้าของ TikTok ด้วยเปล่า
ไม่ใช่
หรือเปล่าใช่ไหม
TikTok อีกบริษัท
มี
<chuckles> มีอะไรบ้างเนี่ย
ผม
ไม่ใช่ใช่ไหม
มันเยอะจนลืมไปหมดแล้ว
จริงๆผมจำไม่ได้โทษทีเดี๋ยวคราวหลังผม
อ๋อนี่
เดี๋ยวไม่
จะเตรียม
ไงนี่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 ไงเครือข่ายธุรกิจของเขาอ่ะเชิญพี่บิดต่อค่ะ
เป็นไรเดี๋ยวไปค้นไปค้นไปค้นเดี๋ยวค่อยว่ากัน
โอเคก็คือเขาเนี่ยมองว่าไอ้พลังของคนที่จัดกิจกรรมรอบนี้มันเยอะมากเนี่ยเขาก็เลยคิดว่าเขาต้องจดสิทธิบัตรเรื่องพวกนี้นะครับ
อืม
เดี๋ยวข่าวสุดท้ายนะครับข่าวสุดท้ายเรื่องของOpenSea
อืม
ครับ จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่มันสวนทางกับแนวคิด Decentralized เนาะคือ OpenSea เนี่ยเขามีการปรับรายชื่อประเทศที่แบนครับตาม การคว่ำบาตรของสหรัฐนะครับทำให้เกิดพูดถึง
อืม
อืม
การกระจายอำนาจหรือความเป็น Decentralized Platform นะครับคือจริงๆเนี่ย OpenSea เนี่ยเป็นตลาดซื้อขาย NFT ที่ใหญ่ที่สุดนะตอนนี้นะใหญ่ที่สุดแล้วเริ่มทำการแบนผู้ใช้จากรายชื่อประเทศที่สหรัฐคว่ำบาตรครับ โดยประเทศที่ OpenSea เริ่มแบนเนี่ยก็คืออิหร่านนะครับโดยศิลปินชาวอิหร่านเนี่ยชื่อ บอนโนโซเนี่ยได้โพสต์ว่าพวกเขาเพราะว่า Account ของเขาเนี่ย บน OpenSea ถูกระงับการเข้าถึง หรือถูกลบนะครับโดยไม่มีการแจ้งเตือนให้ทราบมาก่อนนะครับ
อืม
ผู้แทนจาก OpenSea กล่าวว่า ขอบเขตของการให้บริการเนี่ย ตามนโยบายของแพลตฟอร์มเนี่ยได้ห้ามผู้ใช้ งานเนี่ย เข้ามาใช้เนี่ยหากว่าบริเวณที่มีการใช้งานเนี่ยถูกคว่ำบาตรนะครับซึ่งปัจจุบันการคว่ำบาตรของสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้ห้ามบริษัทสัญชาติอเมริกันให้บริการแก่ผู้ใช้งานเช่นอิหร่านเกาหลีเหนือซีเรียและล่าสุดก็คือรัสเซียนะครับซึ่งการกระทำแบบนี้ก็ส่งผลให้
อืม
OpenSea เนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์เอาอย่างหนักเลยนะครับหลังจากถูกตั้งคำถามเรื่องการที่แพลตฟอร์มเนี่ย มีศูนย์รวมอำนาจอย่างมากนะครับไม่ตรงกับหลักการของคริปโตเคอเรนซีที่เป็นลักษณะของ Decentralized เราจะเห็นเรื่องของการขัดแย้งกันทางความคิดเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ล่าสุดอย่าง MetaMask เนี่ย ที่เชื่อมต่อกับ บล็อกเชน ที่เชื่อมต่อกับ Server Client Interface ของ Infura นะครับ เริ่มมีการมีปัญหากับประเทศเวเนซุเอลาเหมือนกันนะครับ เพราะว่า Infura เนี่ยเขาเริ่มเข้ามาอ้างว่าเขาจะ
อืม
apply ในลักษณะแบบนี้เหมือนกันตามกฎหมายของเวเนซุเอลานะครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นประเด็นอันนึงเนี่ยที่เริ่มเห็นแล้วว่า บริษัทที่เป็นลักษณะของ Centralized เนี่ยไม่สามารถที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยเป็น Decentralized ได้จริงๆนะครับ
อืม
อืม
บริษัทจะถูกภาครัฐเนี่ยกดดันให้มีการสกรีนมีการเซ็นเซอร์นะซึ่งพอเราเริ่มเห็นแบบนี้เนี่ยก็จะเห็น ฟากของคนที่เชื่อในหลักการของ Decentralized เนี่ยออกมา ตั้งคำถามกับบริษัทพวกนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ